วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของเรื่องของ ค่านิยมไทยกันต่อนะคะแล้วก็ความเป็นไทยแต่ก่อนที่เราจะเรียนเราจะต้องมา exercise โอเคไหมมา ยืนขึ้นไหนอยากจะโอเคมาดูนะเอาใหม่นะ ถ้าคุณน้ำเคาะแบบนี้ ลูกก็เคลื่อนไหวไป ไปรอบๆห้อง ไปเองเลยนะคุณน้ำไม่รู้จะทำท่าไหนก็ได้นะคะจะเป็นนกเป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องช้าๆตามจังหวะครับอะตอมอะตอมขาอะตอมต้องตามจังหวะ เอามาไหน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  ผมผมไม่ได้แต่งตามผมไม่ได้หน่อย เยี่ยมมาก แล้วเด็กๆจำเพลงหนึ่งได้ไหม เพลงไหนยังไม่บอกเลย กำมือเลยนะ
กำมือซ้ายกำมือขวา ชูมือ กำมือซ้ายกำมือขวาชูมือขึ้นมา
หัวไหล่กำมือซ้ายกำมือขวาชูมือขึ้นมาวางที่
สวัสดีครับคุณครู
การสวัสดีจะต้องก้มศีรษะไปตรงไหนนิ้วโป้งอยู่ตรงไหนนะคะ
ไปจมู
อ่านิ้วโป้งอยู่ที่ตรงนี้อีกรอบนะคะร้องเพราะๆเลย
ก
กำมือซ้ายกำมือขวา ชูมือขึ้นมาวาง ที่ตัก กำมือซ้ายกำมือขวาชูมือขึ้นมาวางที่หัวไหล่กำมือซ้ายกำมือขวาชูมือขึ้นมาวางที่ วางที่หน้าอกแล้วก็บอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณนาทุกๆคนนะคะเมื่อกี้นี้เพื่อนเราขอไปเข้าห้องน้ำเห็นไหมเวลาเพื่อนไปไหนต้องบอกคุณครูไหมคะ เด็กๆนะคะโอ้เพื่อนรักเรามาพบกันสวัสดีส วัสดี เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเพิ่งกอดกันอ่ะสบายอ่ะเก็บก่อนสบายหรือสบายดีเราเป็นคุณน้ำใช่ไหมเรายินดีอ่ะกอดเพื่อนเลยที่ได้พบเธออ่ะเรายินดีที่ได้พบเธอ นะกอดกันนะคะเป็นเพื่อนกันต้อง รักกันกลับที่เดิมค่ะกลับที่เดิม เด็กๆรักเพื่อนไหมคะ รักเพื่อนไหมคะ รักคุณครูไหมคะ ขอบคุณมากค่ะคุณครูก็รักเด็กๆนะคะแล้ววันนี้รู้สึกว่าทำกิจกรรมมาหลายเพลงแล้ว รู้สึกแบบ เมื่อยไหม ไม่เมื่อยแค่เมื่อยใช่ไหมแต่ทีนี้คุณครูน้ำจะมีให้เด็กๆฝึกสมาธิให้เด็กๆฝึก ฝึกสมาธิ นั่งขัดสมาธิลูก เต้ยครับนั่งตรงนี้ลูกหลังตรงหลังตรง อันนี้เด็กๆน่ารักนะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
น้องโฟกัสเร็ว
ดังดอกไม
น้องกัสทำด้วยลูก้
บา
ดอกไม้บานลูก
น ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
การไหว้ ธรรมเนียมไทยนะคะหรือค่านิยมไทยของเราเนี่ยการทักทายเป็นสิ่งสำคัญนะคะกล่าวคำว่าสวัสดี
ก่อนก่อนหน้านี้ที่เขาให้ของเขา
แล้วการไหว้มีกี่ระดับรู้ไหม
ตอนที่เราจะไปเที่ยวอะงวดนั้นอะ หมื่นหนึ่ง
มีสองหรือสามนะ
อันนั้นออกให้เขาไป
มีสามอ่ะพนมมือค่ะพนมมือ
งั้นแสดงว่ายังไม่ได้ออกใช่ไหม
ดี
ก็เหมือนก็เคยให้เขารอบหนึ่ง
ถ้าเกิดไหว้ผู้ใหญ่ให้เด็กก้มศีรษะไปที่ไหน
ตรงจมูก
นิ้วโป้งอยู่ที่ไหน
ปลายจมูก
อาปลายจมูกปลายจมูกนะคะถ้าเกิดพระล่ะลูก ให้เด็กๆ อันนี้ต้องถามเพื่อนนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ใครได้ รูป ทรงกลม ชูขึ้นค่ะสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
สีส้มนะคะ
นี่
ได้กลุ่มหนึ่งได้แค่ ชิ้นเดียวนะคะ แล้วอะตอมได้สีอะไรดูซิในกลุ่มหนูอ่ะของเต้ยถืออยู่สีอะไร สีชมพูเก่งมากนะคะสีส้มแล้วใครได้ สีเหลืองเหลืองทีนี้คุณครูนัทจะให้เด็กๆลองออกมาแสดง กลุ่มสีส้มออกมาค่ะให้เด็ก ไหว้ผู้ใหญ่ ทำทำสิลูก คิ้วตรงไหนคิ้วตรงไหนอันนี้ถูกไหม เอาน้องทามทำถูกอาทามทำให้เพื่อนในกลุ่มดูสิอ่าน้องทามทำถูกน้องทามทำถูกค่ะ เปิดแล้วนะ อาแอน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  มาถึงโรงเรียนเช้าตู่สวัสดีคุณครูพี่ไหว้น้องไหว้ กระเป๋าเอาเก็บเข้าที่เร็วสิเร็วสิ เล่นไหมเล่นไหม แอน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 น้ำมีแรงแล้ว วิ่งโอ้โห มือคว้าทันที แบงค์ห้าสิบนี่เก็บไว้เงียบไว้ เฮ้ย อะตอมนั่งลงเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหน ที่บ้านหรือที่โรงเรียนคะ
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนอ่าเด็ก ไปเล่น ที่สนามใช่ไหม แล้วเจอแบงค์เจอแบงค์ห้าสิบใช่ไหมคะตอนแรกเขาจะคืนไหมเด็กๆตอนแรกน้องจะคืนตังค์ไหม ไม่คืนเด็กๆคิดว่าดีไหมดีไหมคะ เดี๋ยวคุณน้าลองถามนะ อ่าถามน้อง กัปตันยืนขึ้นค่ะ ถ้ากัปตันเจอเงิน เหมือนน้องเหมือนนิทานเนี่ยกัปตันจะคืนคุณครูไหมคะ คืนคุณครูแต่คุณครูไม่ใช่เจ้าของแต่คุณครูน้ำมีหน้าที่มาประกาศหาเจ้าของใช่ไหมคะ กัปตันเอาเอากลับบ้านไปได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้อง อะตอมหันทางนี้ถ้าอะตอมเจอเงินนะอะตอมเจอเงินในห้องเรียนเรา
เอาตอนใส่เปล่า
อะตอมจะเก็บ ใส่กระเป๋าหรือจะให้คุณครูประกาศหาให้เงิน
จับ
ให้คุณครูใช่ไหมเพราะว่าอะไรคะ ไม่ใช่ของหนูใช่ไหม น้องฟุ๊กถ้าเกิดว่าคุณวันคุณครูถือของมาคุณลุงคนนั้นถือของมาแบบว่าเยอะแยะเลยอ่ะ น้องฟุ๊กเจอคุณครูอ่ะน้องฟุ๊กทำยังไงคะ ช่วยไหมคะช่วยไหมคะ ช่วยไหมคะ เราเป็นนะคะเราเป็นเด็กดีเนี่ยเด็กดีก็คือมีหลายอย่างใช่ไหมเมื่อกี้นี้เด็กในคนนี้คือเก็บของแล้วก็มา
ให้คุณครู
ให้คุณครูนะคะให้คุณครู
เราเรียนไปแล้ว
ไม่เล่นฝนด้วยค่ะลูกอ่า ธงชาติไทยธงชาติไทยอยู่ตรงไหนนะชี้ซิในห้องเรามีตรงไหน
โน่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 
มีกี่สีคะ
สามสี
แล้วตอนนี้คุณครูจะให้เด็กทำงานระบายสีธงชาติไทยดีไหมคะ ดีไหมคะ อ่าดูใบงานก่อนนะแล้วครูให้ทำใบงานเด็กๆก็ต้องทำแล้วค่อยส่งคุณครูที่หลังนะคะ มันดีมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเองก็เคย แสดงออกไปเต็มที่เลยค่ะตอน